ใครๆก็รักดีดีปุ๋ยดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจ พดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรม และวิชาการถึงบ้าน เราบริการถึงสู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรผ่านเลนส์กับผมภัสกรเสงล้ำพบกันเช่นเดิมนะครับท่านผู้ชมครับรายการของเราเป็นรายการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนั้นดูภาคการเกษตรกันอย่างเรียกว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะฮะรายการของเรานั้นก็ถือว่าเป็นอีกรายการหนึ่งของมุมสังคมไทยในเรื่องของการใช้ปุ๋ยโดยเฉพาะแบรนด์ของเราคือปุ๋ยตราพีดีนั่นเองท่านผู้ชมครับปุ๋ยเคมีตราพีดีของเรานะครับซึ่งมีหลายสูตรเหลือเกินครับที่ให้เลือกสรรเอาไปใช้กันนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ดูรายการกันอยู่ณตอนนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะสอบถามยังมารายการของเรามากมายเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่ามีทั้งสอบถามในเรื่องของปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรรองพื้นนะครับจะเป็น สิบหก แปด แปด ยี่สิบเจ็ด เจ็ด เจ็ด หรือจะเป็นสูตรเรียกว่ารับรวงรับผลต่างๆ สิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือจะเป็นสูตร สิบสี่ เจ็ด สามสิบห้า และแม่ปุ๋ยอีกเยอะแยะมากมายครับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ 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 หกสิบ นะฮะอีกมากมายเอาล่ะท่านผู้ชมครับรายการของเรานั้นนะครับบอกได้เลยว่าเป็นรายการที่เข้มข้นแล้วก็เนื้อหาสาระต่างๆเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับขอบคุณนะฮะพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ดูรายการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีสอบถามอย่างรายการของเราอย่างมากมายโดยเฉพาะแฟนๆรายการของ ภัสกรเองโดยตรงนะครับซึ่งสอบถามอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับตัวผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวนี้แหละครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นั่นก็คือตัวสารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นสูตรตัวนี้เป็นสูตรเพิ่มประสิทธิภาพรากฝอยครับท่านผู้ชมครับสูตรนี้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะฮะเรียกว่าอยากจะใช้นะฮะทำให้ฟื้นฟูรากแล้วก็ทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตที่ดีโดยเฉพาะหลักๆผมจะคุยตรงนี้นิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับโดยตรงนี้สักสักประมาณสัก สามสิบวิแล้วกันนะครับโดยประมาณพืชแต่ละชนิดสำคัญที่สุดคือรากครับท่านผู้ชมครับถ้าหากรากพืชไม่แข็งแรงรากพืชไม่เจริญที่ดีแน่นอนครับการกินปุ๋ยย่อมน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่ถ้าหากว่ารากดีรากสมบูรณ์ดีนะฮะการหาอาหารเขาได้เก่งนะฮะแล้วก็การกินอาหารเขาได้ดีนั้นนะฮะก็ย่อมส่งผลให้พืชนั้นกินปุ๋ยตัวนี้ต่างๆได้ดีนั่นเองครับตัวมินเดย์ของเรานี้คือไปตัวฟื้นฟูรากฝอยครับท่านผู้ชมครับทำให้รากนั้นเจริญเติบโตที่ดีนะฮะรากหาอาหารได้เก่งเมื่อหาอาหารได้เก่งขยายท่อน้ำท่ออาหารได้แล้วเขาก็จะไปกินปุ๋ยเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นสิ่งหนึ่งที่คู่กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับมินเดย์แล้วก็ตัวตัวของปุ๋ยตราพีดีนั่นเองท่านผู้ชมครับเอาละท่านผู้ชมครับนี่คือเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่จะบอกท่านผู้ชมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้นะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากรายการของเราสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกันที่แปลงเลยครับแล้วก็ไปเจอที่ร้านค้ากันก่อนครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ดีเกินคุ้มค่ะ
ปุ๋ยพีดีใช้กับข้าวปีนี้งามแท้ๆค่ะ
ผมจ่ายปุ๋ยพีดีการเกษตรดีจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดีใส่กับนาข้าวดีจริงๆจ้า
เอาปุ๋ยพีดีมาใส่กับหน้าเขาดีอีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ก็ดี
ละลายน้ำง่าย
ได้ผลแน่นอน
ยอดค่ะ
สภาวะปัจจุบันการเกษตรเชิงพาณิชย์มีการแข่งขันด้านผลผลิตสูงขึ้นเกษตรกรจึงหันมาพึ่งพานวัตกรรมการใช้สารเคมีเพื่อเร่งรัดให้พืชออกดอกออกผลทั้งในฤดูและนอกฤดูมากยิ่งขึ้นส่งผลให้รากพืชอ่อนแอชะงักการกินอาหารโดยไม่เป็นไปตามธรรมชาติต้นพืชจึงโทรมเร็วฟื้นตัวยากมินเดย์ช่วยให้พืชแข็งแรงมินเดย์ใช้เพื่อต้องการฟื้นฟูรากให้กลับมาแข็งแรงและการหาอาหารได้สมบูรณ์ตามปกติใช้มินเดย์ทุกครั้งก่อนหว่านปุ๋ยหรือใช้ได้กับพืชระยะ ยี่สิบ วันผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก พี ดี Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาอีกจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์บริษัท พี ดี Fertilizer ของเราอยู่ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนั่นเองท่านผู้ชมครับพื้นที่แห่งนี้นะครับปลูกอะไรกันแล้วก็มีพืชเศรษฐกิจอะไรกันบ้างแถวนี้นะฮะท่านผู้บริหารเจ้าของร้านอยู่ข้างๆผมแล้วไปทำความรู้จักท่านพร้อมๆกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับผมก็
พี่เจมส์นะฮะ
ใช่ครับชื่อเจมส์ครับผม
พี่เจมส์
ก็จะเป็นชื่อตามร้านเลย
ชื่อชื่อร้านคือชื่อเจมส์การเกษตรเลยใช่ไหมครับ
ผม
อ๋อนะพื้นที่พิกัดที่ร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนครับพี่เจมส์
ของพิกัดร้านนะครับถ้าเราเรียกง่ายๆนะครับตรงหมู่บ้านเนี่ยเราจะเรียกว่าหมู่บ้านมาบอมฤต
อ๋อ
ครับผมซึ่งร้านของผมเนี่ยจะอยู่ที่ใจกลางหมู่บ้านโดยที่ว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนเวลาเข้าหมู่บ้านอมฤตเราก็อยู่กลางซอยพื้นที่ตลาดมาบอมฤตเลยครับ
อ๋อหมู่บ้านเพราะมากหมู่บ้านมาบอมฤต
มาบอมฤตเลยครับมาเป็นที่สูงนะครับ
เป็นพื้นที่สูงใช่ไหม
ใช่ครับผม
พื้นที่เศรษฐกิจหลักๆแถวนี้เขาจะปลูกอะไรกันครับเจมส์
ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่นี่จะเป็นยางกับปาล์มโดยที่ว่าปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้ยางจะมีปริมาณมากกว่าพอหลังจากพายุเกคือเพิ่มยาวมาเรื่อยๆจนถึงประมาณเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากยางเป็นยางที่อายุเดียวกันคือรุ่นพายุเกปัจจุบันคือเริ่มทำการโค่นเพื่อเปลี่ยนพอเปลี่ยนแล้วเนื่องจากปัจจัยของตัวราคาผลผลิตที่มันมีในท้องตลาดก็เลยทำให้คนหันมาทางด้านปาล์มเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าเทียบอัตราส่วนแล้ว หนึ่ง หนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยก็คือเท่ากับว่ามันจะอยู่ที่ยางเนี่ยจะไปถึง หกสิบห้ ห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะเป็นปาล์มแต่ตอนนี้ก็จะเบียดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าจากที่รัฐส่งเสริมเรื่องปาล์มด้วยกองกองทุนรอบหลังนี้เขาส่ง
อืม ครับ อืม อื ม ครับครับครับปาล์มด้วยพืชอ่ากองทุน อื
ส่งเสริมปาล์มไม่ได้ส่งเสริมยาง
มครับครับครับ
ครับก็เลยว่าเพิ่มอัตราส่วนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับจะเป็นอย่างนั้นพื้นที่ละ
อ๋อพื้นที่หลักๆก็จะเป็น
ครับแล้วก็จะเริ่มมีตัวผัก ต้องเรียกว่าผัก
อ๋อ
พวกแตงกวาถั่วฝักยาวเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะพวกนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็เนื่องจากว่าพอพื้นที่ทำการโค่นเรียบร้อยใช่ไหมครับ
อ๋อ อืม ครับ
มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ว่าง
อืม
พอช่วงสามปีแรกที่ว่าเราปลูกต้นไม้ยืนต้นพวกนี้
อืม อืม ครับ
มันยังสามารถปลูกตัวอื่นได้ก็เลยไม่มีการปลูกพวกนี้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้
อ๋อ อ๋อครับก็คือเป็นช่วงนี้เข้าไปเป็นการแซมแซมไปหน่อยนึง
ครับ แต่พอเลยไป สัก ห้าหก ปีต้นไม้มันใหญ่พวกนี้ก็แซมไม่ได้แล้วเพราะมันคลุม
อ่า ก็ก็แซมไม่ได้แล้วเพราะมันมันคลุมละนะแสงแดดจะเข้าไม่เข้าไม่ถึงละนะครับ
ใช่ครับจะเป็นลักษณะนั้น ครับถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับยางกับปาล์ม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับก็คือตรงจุดนี้นะจุดหนึ่งที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัท พี ดี Fertilizer ของเรานั่นก็คือปุ๋ยเนาะหลักๆเลยถือว่าเป็นปุ๋ยน้องใหม่ด้วย
ใช่ครับผมปุ๋ย ครับผม
สำหรับ พี ดี ของเรา
ใช่
ผลตอบรับจากที่เอามารอบแรกหรือรถคันแรกจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เจมส์ครับ
ผลตอบรับนี้คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าอัตราการเพิ่มจะยังไม่ค่อยแบบก้าวกระโดดเหตุผลไม่มีอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม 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 ครับ อืม
ที่จะถึงเดือนนี้ครับถ้าสังเกตยางพาราถามว่ากี่บาท
ครับ อืม <laughs> เออ
สี่สิบกว่าบาท สี่สิบกว่าบาททำให้ประชาเอ่อชาวชาวชาวบ้านนะครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยเยอะไหม
อืมเหมือนเหมือน
บางแปลงหยุดหยุดการใส่ไปเลย
เหมือนเหมือนไม่มีกำลังใจจะจะกระตุ้นเขาอะง่ายๆเลยอืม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 
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ เสร็จแล้วก็แต่ว่าเพิ่มพอมาช่วงนี้ช่วงนี้ก็มีการขายออกไปค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับอ่า
แต่ว่าเมนหลักที่ร้านครั้งแรกสุดตอนนี้ที่เข้ามายังเน้นของตัวตลาดปาล์ม
อืม อืม อืม
เหตุผลก็ว่าเนื่องจากถ้าเราดูในตัวราคาครับ
อืมครับ
ปาล์มปีที่ผ่านมาสองปีราคาค่าเฉลี่ยอยู่สี่บาทกว่า
ครับ อืม อืม
ซึ่งสี่บาทกว่านี้เป็นราคาที่เกษตรกรรับได้
ครับ
happy
ครับ
มีตังเหลือใช้แต่ว่ายางเนี่ยตลาดจะยังทำยากนิดนึงเนื่องจากว่าราคาสี่สิบกว่าบาทเองเลยต่อกิโลกรัม
อืม ครับ เอ่อ ครับอืม
ครับก็เลยเมนหลักสูตรที่ขายนะครับเพิ่งหมดไปเลยวันนี้
อืม เพิ่งหมดเลยเนี่ยเนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็หมด
ครับ ช่องว่างตรงนี้ครับจะเป็นของสูตรสิบห้า
เป็น
สิบ สามสิบ
อืมครับ
อ่าสิบห้า สิบ สามสิบตรงนี้จะเน้นเข้าไปที่ปาล์มเลยก็คือหนักเลขท้าย
อืม ครับ
โดยที่ ratio ถามว่า ratio เป็นอะไรก็เป็น ratio ที่เหมาะสม
อืม อืม ครับ
สองต่อหนึ่งต่อห้าค่าเฉลี่ยของมัน
อืม
ซึ่งจะเป็น ratio ที่เหมาะสมสำหรับปาล์ม
อืมครับ
แล้วก็จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งที่ถามเกษตรกรแล้วเกษตรกรชอบอะไร
ครับ
packaging
อ๋อปุ๋ยพีดีของเราเนี่ยนะ
ครับถ้าสังเกตดูครับอ่า
อืมถ้าเราสังเกตดูนะฮะลักษณะกับปุ๋ยต่างๆเราก็ไม่ได้ว่าอะไรจะเป็นกระสอบทึบนะฮะก็คือของเราเนี่ยคือเน้นหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัว
ที่ที่เหลือนะครับเป็นกระสอบทึบหมดเลยอ่าเราลองเข้ามาดูนิดนึงนะครับ เขาจะสามารถเห็นเลยว่า
จะเห็นเม็ดเลย
product ข้างในมันเป็นยังไง
อืม อืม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 
ในทางกลับกันตัวอื่นเราจะมองไม่เห็นเลย
เราจะมองไม่เห็นเลยอืม
อันนี้ครับจุดเด่นจุดแรกเลย
อืมครับ
ส่วนจุดเด่นจุดที่สองใช่ไหมครับ
จุดที่สองอืม
ในการที่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วในตัวสูตรสูงพวกนี้
อืม
มันเป็น no filler
อ่า
ครับ no filler คือเราจะแยกกันนิดนึงว่าพอ no filler เราเราจะไม่พูดถึงประเด็นของพวก compound
เออ
เราจะพูดของตัว bulk blend เพราะปัจจุบันน่ะ
อืม
ตัว ราคาผลผลิตเราไม่ใช่คนคุมครับก็เลยว่าในตลาดเลยเวลาลูกค้ามาเห็นเอ้ยเม็ดเป็นยังไงสีอย่างนี้เวลาสำหรับทางร้านมาถึงผมก็อธิบายได้อ๋อสีขาวนี้นะครับ
คือ
นี่ครับเป็นเม็ดยูเรียอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้เป็นต้น
เม็ดสีแดงๆโอเคเป็น ศูนย์ศูนย์หกศูนย์
ครับ
ครับแล้วก็
สีฟ้า
พอเม็ดสีฟ้าสีเทาพวกนี้ครับก็จะเป็นสิบแปด สี่หกมีสีเขียวตัวนิดนึงเป็นพวก
แถม
แมกนีเซียม
แมกนีเซียมที่แถมเข้ามา
ครับผมตรงนี้คือธาตุรอง
ครับ
คำว่า no filler เนี่ยก็คือว่าเนื่องจากพอเราเป็นธาตุอาหารรอง
ครับ
ตัวนี้เราจึงไม่นับว่าฟิลเลอร์ครับอ่านั่นคือจุดเด่นของคำว่า no filler คือพูดง่ายก็คือเขาได้เนื้อปุ๋ยเต็มๆได้ทั้งธาตุหลัก แล้วก็ธาตุรองถูกต้องครับพี่จะเป็นอย่างนั้นนี่คือจุดเด่นของมัน
ครับจุดเด่นประเด็นต่อไปก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของเมื่อคุณภาพอย่างเงี้ยครับพี่เจมส์ครับน่าจะสู้ในเรื่องของราคาเป็นยังไงบ้างครับในฐานะร้านค้า
ในตัวราคาใช่ไหมครับในตัวราคาเนี่ยพอเวลามาเทียบเนื่องจากถ้าเราไม่มองอะไรนะครับบริษัทยิ่งใหญ่มากๆถามว่าเขาเสียอะไรไปมากเขาเสียค่าการตลาดสูงมาก
ครับ
พอเสียค่าการตลาดสูงมากถามว่าแล้วค่าการตลาดสุดท้ายเขามาเก็บกับใครล่ะเก็บกับเกษตรกร
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเขาชาร์จมาที่ร้านค้าร้านค้าก็ต้องตัวนี้กลายเป็นต้นทุนย้อนกลับไปที่เกษตรกร
ครับ
พอเป็นลักษณะนั้นเลยทำให้ราคาของเขา
มัน
จะสูงขึ้นไปใน step หนึ่งใน step แรก
ครับ
แล้วถามว่า step ที่สองพอเป็นปุ๋ยที่ว่าอยู่มานานแล้วเขาจะไม่ค่อยงอลูกค้าเพราะเขาถือว่าเขารู้จักแล้ว
เขารู้จักแล้วแบรนด์ไปละแบรนด์ไปละเรียบร้อย
แต่พอเราพอเราเป็นแบรนด์ที่ว่าเปิดตัวใหม่ถึงโรงงานอะไรอยู่มานานแต่ว่าพอเป็นแบรนด์ตัวใหม่มานี่ไหมครับในตัวราคาค่าการตลาดของเราจะยังไม่เท่าเขาอ่าแต่ว่าเราจะเสียเวลานิดนึงตรงที่ว่าเรามานั่งอธิบายให้ลูกเขาแต่ว่าถึงอธิบายยังไงก็ไม่เป็นไรครับกระสอบใส
กระสอบใสเห็นเม็ดอยู่แล้ว
เห็นเม็ดตอบง่ายชัดเจนครับก็เลยว่าราคาก็เลยว่าถ้าเทียบแล้วกับเจ้าอื่นยังไงเป็นยังไงราคาต้องตอบว่าถือว่าราคาดี
ถือว่าราคาดีเลย
เกษตรกรรับได้
รับได้
ครับผม
ใครๆก็รักดีดีดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจผดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรมและวิชาการถึงบ้านเราบริการถึงสู่
ปุ๋ยพีดีใช้ดีเกินคุ้มค่ะ
ปุ๋ยพีดีใช้กับข้าวปีนี้งามแท้ๆค่ะ
ผมจ่ายปุ๋ยพีดีการเกษตรดีจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดีใส่กับนาข้าวดีจริงๆจ้า
เอาปุ๋ยพีดีมาใส่กับหน้าเขาดีอีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ก็ดี
ละลายน้ำง่าย
ได้ผลแน่นอน
ยอดค่ะ
รากคือส่วนสำคัญของต้นพืช หากรากมีปัญหา เช่น รากสั้น รากดำ รากฝอยไม่เยอะ ส่งผลให้ต้นพืชไม่เจริญเติบโต แคละแกร็น มินเดย์สร้างรากฝอย มินเดย์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรากฝอย มินเดย์ช่วยรากฝอยแข็งแรง มินเดย์ทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดี ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก พี ดี Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย
ใครๆก็รักดีดีปุ๋ยดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจ ผดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรม และวิชาการถึงบ้าน เราบริการถึง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ที่แปลงมังคุดแล้วนะฮะพี่ใหม่ครับนะฮะก็อีกแปลงแปลงหนึ่งเนาะนะฮะสำหรับลูกค้าที่ร้านเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่อำเภอคิชฌกูฏเหมือนกันแต่เอ่อตำบลคนละตำบล
นะครับ อ่า อ๋อคนละตำบลใช่ไหมฮะ
อ่าใช่คนละตำบลครับ
อ่าครับตรงนี้ก็
อันนู้นอ่าที่
ที่ร้านเราอยู่ก็คือ
อ่าที่ร้านก็ตำบลพลวง
พลวง
อันนี้ตำบลชากไทย
นะฮะ อ๋อตำบลชักไทย
ครับ
นะครับก็เจ้าของแปลงคุณแม่นะฮะก็เรียกว่าทำเองคุณเดียวเห็นบอกว่าสองปีที่แล้วก็ได้พอสมควรเหมือนกัน
ตำบล ครับ อ่าสองคือ
อืม
ปีที่แล้วราคาดีมากมังคุด
อืมครับ
แล้วแล้วแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่คือ
ครับ
เอ่อใช้ปุ๋ยพีดีของเรามา
อืม พีดี
มาคือก็เลย แปลงอื่นก็อาจจะออกดอกน้อยแต่แปลงนี้ก็พึบ
ครับ พึบเหมือนกันอืม
อ่าก็เลยกลายเป็นว่า ดกทุกปี
ครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวของดอกแต่ว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงของ
อ่า ช่วงนี้อ่า
ใบนะเราเห็นจากสังเกตได้ง่ายว่าใบก็จะเรียกว่าเป็นใบ ที่สมบูรณ์
ครับใบแก่เต็มที่
นะครับ ใบแก่เต็มที่อ่า
เนี่ยแก่เต็มที่เนี่ยแล้วเวลาออกดอกก็จะเนี่ยออกอย่างนี้
อย่างนี้นะครับ ก็ก็จะออก ออกอย่างนี้มาเลยอ่าตรงกลางนี่เลย
ออก ออกตรงกลางเนี่ย อ่าครับ
นะครับก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับอ่ะเจ้าของแปลงรออยู่นู่นละนะฮะเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันแน่ๆเลยนะครับอืม
อ่า
ก็ทั้งหมดนี่ก็เป็นลูกค้าประจำเลยเนาะพี่ใหม่
ใช่ครับ
อืมครับผมแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับอ๋อ ยืนรออยู่เลยยิ้มอยู่เลยนะคุณแม่ <laughs> นะฮะคุณแม่ดูแลเองเลยมาเนี่ยแม่
ค่ะดูแล
ดูแลเองเหรอโอ้โหนะฮะแนะนำตัว
จ้ะ
คือทำ
นิดนึงแม่
ทุกขั้นตอน
เหรอ
จ้ะชื่อวนาวนาจักรองค่ะ
คืออันนี้ที่อ่าใช่
อ๋อวันนา
ป้านา
อ่า
ป้านา
ครับ
อ่าจ้ะ
เรียกว่าป้านานะครับแม่แม่แม่นาเนาะแม่นานะครับแม่นาจริงๆก็คือมีทั้งบ้านแล้วก็มีทั้งสวนอยู่ในนี้เลย
ครับ
จ้ะ
อ๋อ นะครับก็เป็นลูกค้าประจำอย่างที่บอกนะพี่ใหม่ครับ
ใช่ครับเป็นเป็นลูกค้าประจำแต่ว่า
อือฮึ อืม
ป้าเขาจะเน้นมังคุด
มังคุดเป็นหลัก
เขาจะเซียนมังคุดพูดง่าย
อืม โอ้เหรอเซียนมังคุดเลยเห็นว่าทำคนเดียวด้วย
ทำคนเดียว
ทำไมอะแม่
ก็แฟนเขาไม่ไม่ทำแฟนก็ทำไม่กลวยทำอะไรเขาก็ไม่เคยทำมานานแล้ว
เหรอ
จ้ะ พอหลุดหนี้หลุดสินเขาก็ไม่ทำแล้ว
อืม หลุดนี่หลุดดีใจนะเห็นบอกว่าดีใจไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้ว
ไม่มีแล้ว
เหรอ
ๆอ่า
ติดมานานนะเกินแล้วอ่ะ
ติดมานะ เคยมีหนี้ด้วยเหรอแม่เป็นสวนขนาดนี้
ติดมาจนเบื่อ โอ้ติดหนี้เยอะสมัยก่อนไม่มีอะไรธกสเนี่ยติดหนี้เขาเกือบเป็นล้านอ่ะ
เหรอ เอาเหรอ เหรอโอ้ผมว่าทุก
ครับ
ติดหนี้เกือบเป็นล้านนะลูกเรียนด้วย
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวไม่ว่าจะเป็น
อ่า
พืชผมว่าเกษตรกรเนี่ยล้วนแต่มีหนี้ทั้งหมด
ครับ
เกษตรเกษตรกรจะติดหนี้เยอะแต่แบบค่าให้
จะปลดหนี้ยังไงแค่นั้นเอง
ใช่
ผ่อนแบบอย่างนี้ไง
จ้า
ซื้อบ้านก็ติดหนี้ซื้อรถก็ติดหนี้ลูกเรียนกับกูเขาทุกอย่าง
อืม โอ้โหทุกอย่างเลย
ก็ฝาลูกเรียนจะจบสองคนก็หมดเป็นล้านแล้วเนาะ
หมดเป็นล้านแล้วนะแต่ตอนนี้ลูกก็ถือว่า
สบายลูกเขาสบายทุกคน
สบายไปแล้วเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังลุยอยู่
จ้ะ จ้ะ
แล้วแม่จะเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
ให้ไปลูก
ให้ลูกอย่างเดียว
ให้ลูกแล้วเราเอาพอใช้ก็พอแล้วจ้ะจ้ะ
<laughs> นะ พอใช้ก็พอนะครับเอาละพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ฮะแม่
สิบแปดไร่
สิบแปดไร่
จ้ะ
ก็มีทั้งต้นหมากด้วยนี่ขายไหมเนี่ยหมากเนี่ยแม่
ขายขาย
เอาขายด้วยเหรอ
หมากก็หมากก็ขายได้นะ
จ้ะ หมากแบบ
เหรอ
อ่าแต่ว่าคือเป็นเป็นพืชแซม
ว่า ลูกน้องทำ มากับปีใหญ่หลายหมื่นก็นะสี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นฝานะ
ฮะ
เป็นพืชแซม
เหรอ
ปีนี้ไม่ดกเออ
เป็นพืชแซมอ่า
อ๋อ
ลูกเคยเขาเอามาจากใต้เอามา
เออ
อืม
ปลูกเขาว่าอืมเขาปลูกแล้วก็ให้เงินเขาเวลาขายได้ก็
เหรอ เอ้าเหรอโอ้โหใจดีจังเลยเนาะอืมไม่ได้เองนะ
จ้ะไม่ได้เอาเอง ไม่ได้เอาเองเลย
นะมังคุดก็ให้ลูกสาว
ให้ให้
พอพอเรา
โบนัสลูก
โบนัสลูก
พอเราจะเอาทำไมอายุมากแล้วเนาะ
ๆอ
ๆครับ
เออเก็บืไว้เวลาป่วยเวลาใครก็พอแล้ว
ม ครับ โอ้โห ลูกเขยบ้านนี้เนาะนะฮะ
ก็มีลูก มีลูกสองคนนั่นน่ะ
มีลูกสองคนแค่นั้นเองนะครับก็คนโตท่านบอกมีครอบครัวไปแล้วเรียบร้อย
จ้ะจ้ะ
นะครับแม่ดูแลเองเลยทั้งหมดทั้งญาติทั้งอะไรด้วยหรือว่ายังไงฮะคนงาน
ก็แบบว่าเวลายาขึ้นมาก็ให้คนลูกน้องมาตัดยา
เหรอ อ๋
แต่
แล้วเราใ
อ
แต่แปลงแปลงมังคุดนี่
ส่ปุ๋ยเอง
ครับ
หญ้าจะขึ้นไม่หนา
หญ้าจะไม่ขึ้นไม่หนาเ
เออเออ
ครับ
พราะว่าใบมันจะ
แบบว่า
ใช่
คุมมาหมดแล้วแสง
อะไรเราทำไหวเราก็ทำทำไม่ไหวเราก็ให้คนงานจ้างเขาทำ
จ้ะ อื
ใช่คือ
อืม
มจ้ะ
ใช้ระบบคือใช้ระบบ
เออ
ครับ
คืออันไหนที่เคยทำก็ทำ
อือฮึ
เวลาซอยแขนงพวกนี้เราทำ
อันไหนที่ นั่นก็จ้าง อืม
อือฮึ
เองแบบ
อ๋
ใช่
ว่าเวลาของเราทำไม่ไหวสูงๆ
อ สอยแขนงมันสอยยังไงบ้างไหมอ่ะพาผมไปดูหน่อยนึงนะ
มันจะอยู่แขนงข้างในมังคุดอย่างเงี้ยแขนงอยู่ข้างในมังคุดอันนี้นู่นน่ะแขนงเล็กๆอย่างนั้นน่ะนะ
มันเป็นยังไงอะ ยังไง อ๋อยังไงอะ
อ่าเนี่ยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
แต่ข้างใน
จ้ะ
อ๋อแตกข้างในอย่างนั้นนะไม่เอาใช่ไหมแม่
เวลาหมากเราจะ เออเวลาหมากจะสอย
แต่ข้างนอกข้างนอกเขาไม่ตัดนะตัดแต่ข้างใน
อืม
ข้าหน่วยแขนงต่างๆต่างๆเนี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอ
เออจ้ะจ้ะก็จะสอยเวลานำจะกินปุ๋ยกินอะไรเนาะ
อ๋อ
ครับ
เอ้าเหรอ
อืมจ้ะ
ใช่
มันจะไปแย่งลูกใช่ไหม
คือ
อืม
คือมันจะ กินอาหารกินน้ำแต่
กินอาหาร
ครับ
ว่ามันไม่ออกดอก
แขนงเนี่ย ไม่ออกดอก
เขาจะออกดอกเฉพาะข้างนอกไง
เอ้าเหรอ
เออ
มังคุดไง
มันจะไม่ออก
เหรอ
อ่า
มันจะออกดอกแต่เฉพาะกิ่งใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยออก
อ๋อ ครับ ครับแม่อ่ะลงมาดูข้างล่างกันหน่อยนึงอ่ะมานะครับโอ้เป็นที่เป็นที่ราบลงมาข้างล่างแล้วว่า
พอ จ้าจ้าเป็นที่ลาบ
ที่ราด
ลาดลงมาเลยเนาะอ๋อนี่แม่แม่ก็ตัดเองอะไรเอง
จ้า ก็แบบว่าแบบว่าทานันเราทำสูงๆเราก็ให้ลูกน้องจ้างเขาทำมา
ดูแลเอง จ้า อ๋อโอ้โหปลูก
มั่ง เพราะว่า
เข้ามาข้างในคึมดี
อ่า
อ่าเย็นนะอากาศนะมีลมมาเย็น
มากเย็นเย็นเลยครับพี่ใหม่ อ่าลมมาเย็นเย็นแบบ
เพลินเลยล่ะ
เพลินเลยอยู่ในเนี้ยไม่น่าแม่แข็งแรงมากอืม
ครับ
เอาไป
เดินขึ้นเดินลงอย่างเดียวก็
เดิน
หลาย
ใช่ไหม
ทั้งวัน
กิโลแล้ว
เดินหลายกิโลแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนตอนนี้ยังไม่ค่อยเดินมันยังเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าแบบมี
จ๊ะ
ใช่
ลูกต้องทั้งวันเลยเดินอ่ะ
เหรอ
เดินทั้งวัน
อืม ให้รอบสวน
อ๋อ
ใช่
รอบสวนทั้งวันเลย
เดินรอบต้น
รอบสวนสิบแปดไร่เนี่ยนะ
อืม
เดินรอบต้นก็เดิน
อืม
เช้าจะให้แบบสีกหนึ่งพอบ่ายจะให้สีกวันนี้จะต้องให้รอบสวนเลยแบบว่าให้ลูกมันโตไง
จ้ะ จ้ะ อ๋อ ครับ อืม
เวลาจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วแม่ใส่ปุ๋ยยังไงอ่ะมามาหาผมนิดนึงครับแม่
ก็
อันนี้สูตรนี่ที่เราจะต้องแนะนำเกษตรกรนะฮะพี่ใหม่
ใช่ใช่คือ
อันนี้คือเป็นสูตรยังไงบ้างเนี่ยระยะนี้
คือคือส่วนนี้เขาเขาเขาจะเคยใช้อยู่แล้ว
ครับ
พอเก็บเสร็จเขาก็ใส่สูตร
อืม
สูตร
เสมอ
อืม
เสมอ
อ่าสูตรเสมอ
อ๋อสิบห้
ครับ
อืม
เก็บเสร็จปุ๊บจะใส่ปุ๋ยคอกก่อน
อ่า
อ๋อ
ใส่
ปุ๋ยคอก
อ๋อ
ปุ๋ยคอกก่อนตามได้ปุ๋ยเสมอ
จ้า
อ่า
พอใส่บำรุงต้น
อ่า
อ๋
อย่างนั้นเออแล้ว
อ่า
อ
พอตอนนั้นมีใบอ่อนเราจะใส่ปุ๋ยเร่ง
อือฮึ
ปุ๋ยเร่งเร่งดอก
อืมอืม
ปุ๋ยเร่งดอก
ปุ๋ยปุ๋ยเร่งในที่นี้คือปุ๋ยเร่ง
ปุ๋ยเร่งดอก
ฟิลเลอร์แม่ปุ๋ยจากนอกอย่างดีพืชสวนพืชไร่ใช้แล้วผลผลิตงอกงาม เกษตรกรใช้แล้วผลกำไรเพิ่มแถมยังประหยัดต้นทุน
อืมแล้วปุ๋ยสูตรที่เอามาใส่ของเรา พี ดี ของเราก็คือจะเป็นสูตรสิบห้าก่อนเนาะ
ครับ ปุ๋ยสิบห้าเนาะ
สิบห้าก่อน
สิบห้าก่อนสิบห้าปุ๋ย พี ดี ที่เอาทางร้านที่พี่ใหม่ของเราแนะนำมานี่เป็นไงบ้างอะแม่
ดีไหมไหมยาก็ดี
เหรอ จริงเหรอ
ตั้งก่อนนั่นไม่เคยขับตั้งก่อนงั้นเขาทิ้งแล้วทิ้งหากรหากรมาเข้าหากรตอนนั้นหากรมาแต่ก็ว่าหากรตัวยาล้านใหม่ไม่ได้
ทุกอย่างเลย อืม เอาหากรอืม อ่าหากรหากรนะภาษานี่ภาษาจันนะท่านผู้ชมครับคือหากรคือสหกรณ์
แบบป่าล้านใหม่
อ่า
นะนะครับแม่บอกว่าเมื่อก่อนนี่ใช้บริการหากร
ใช่ ใช่
ตอนทีเดียวใช่ใหม่เนาะ
อืม ตัว อืม
ครับ
พอทีหลังเขาให้เขาหากรกันก็เลยเข้าเขาแล้วแบบยาปุ๋ยไม่ดีไม่ดีเออ
อืม ครับ ยามันไม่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 เต็มที่ไม่เต็มที่อืม
สู้ไม่ได้ หันที่สุดมา
คือมัน
พอเปลี่ยนมาพอ
พอเปลี่ยนมา
พอพอพี่ใหม่ของเราแนะนำให้ใช้ปุ๋ยพีดี
มัน ถ้า อ่ะคืออาจจะมีพิเศษตรงที่ว่าเราแนะนำเรา
นะ
และแนะนำดีไง
ถึงไง
ตาม
ถึง
ถึงไงแบบ
ถึงเออ
ถึง
ถามอ่าถามก่อนเออจะไปใส่อะไรตรงไหนจังหวะไหน
ถึงถามว่าเป็นยังไง อ่าระยะไหนอ่
จังหวะไหน
อ่า ครับ
าจังหวะไหน
ใหม่เวลาเปิดตาดอกใหม่จะ
อืม
ใช่
บอกว่า
อือฮึ
ยาตัวนู่นตัวนี้อะไรเงี้ยเขาจะบอกติดเลย
ครับ อือฮึ อือฮึแล้วแม่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ย พี ดี ของเราอย่างนี้เนี่ยฮะแม่แม่มีความรู้สึกว่าแตกต่างไหมจากการที่เราเคยใช้ปุ๋ยทั่วๆไปอะแม่
ดีป่า
ดีกว่าอืม
ดีป่ามาจะซื้อตลาดใหม่ใหม่
อือฮึ
ปุ๋ยดีป่าพแนะนำ
อือฮึ จ้ะ
เป็นดอกเป็นลูกเป็นอะไรเนี่ยจะลูก
เป็นดอกเป็นอะไรอย่างนี้ก็ชัดเจน
เพราะเป็นเออเป็นลูกเราก็จะใช้ปุ๋ยอีกอย่างขยายมั่งอะไรมั่งแบบอย่างนั้นนะ
ครับ อ่าฮะเขาจะมีสูตรที่ร้านนะเขามี
มันจะมีจังมี
สิบสิบสี่เจ็ด
สิบ
อืม
สามห้า
อ๋อ
เออเพราะว่า
สี่เจ็ดสามห้า
สิบสี่เจ็ดสามสิบ
เวลาเป็นลูก
แล้วก็
ห้า
เป็นอะไรจะแบบ
ถ้าช่วงลูกเล็กๆให้ใส่สิบห้าห้ายี่สิบ
เออ เออ
สิบห้าห้ายี่สิบก่อนอืมไม่
ครับ
ก็จะแบบจัง
ต้องท้ายสูงมาก
อ่าพอพอพอเริ่มโตหน่อย
อ่าช่วงเล็กๆนะช่วงเล็กๆท่านผู้ชมฮะ
ต้นเนี่ยจะ
สิบสี่เจ็ดสามห้า
อ่า
เออจะก็จะใส่ปุ๋ยขยาย
พอขยายลูกมาสักเล็กเดียวนี่ก็คือ
ใช่
เออเออ
สิบสี่เจ็ดสามห้าละเริ่มสร้างเนื้อละ
เออ
ใช่
อืม
คือมังคุดเนี่ยเขาจะมีหลักการของเขาเหมือนกันคือไซส์คือเขาเรียกมันใหญ่
ครับ อ่า อ่า
ผิวมันนี่ก็คือคือต้องใช้ยานะแต่ถ้าให้ลูกใหญ่ก็ต้องปุ๋ย
อืม อ๋
เออผิว
อืม
อ
มันแล้วลูกใหญ่ก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยฉีดยาด้วย
อืม ใส่ปุ๋ยด้วยฉีดยาด้วย
ฉีดยาด้วยจ้ะ
อ่า
บำรุงผิวมันจะออกมันๆหน่อยนึง
ฉีดยา
ใช่
นี่ไม่ชอบมันเกินไม่ชอบ
ไม่ชอบมันเกินก็ไม่ชอบ
ชอบแบบให้เขียวอย่างเดียวเพราะ
<laughs>
อ่า
เขียวนวล
จะดีฝ่าถ้าถ้ามันนี่มันจะแตกเวลาหน้าฝนจะแตกเกลี้ยงเลย
นวล เออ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 จะแตกเลย
มันแตกเลยเพราะยางไม่ออกเนาะ
อ
ใช่ใช่ครับแตก
แตกหมืด
มโอ้โห
ง่าย
จะรู้ด้วย
นี่รู้นะแม่รู้เลย
เคยทำมันทีเดียวไม่เอาเลยแตกเกลี้ยงเลยอืมเก็บไม่ได้แตกวันเป็นร้อยร้อยโลสองร้อยโล
เหรอ อืม โอ้เหรอ
แตกเป็นอย่างนั้นเลยทำมันด้วนๆมันจะบีบเนาะ
ครับ
มันจะบีบ
อืม
มันเหมือนกับว่าคือช่วงช่วงมังคุดก่อนสุกอะฝนมัน
อืม
ครับ
เยอะๆแล้วไง
เออฝนจะ
ครับ
ฝนเริ่มเยอะฝนเริ่มเยอะมันก็เหมือนกับว่าคือมัน
เยอะมันจะบีบ
ครับ
ปริมาณน้ำมันมากแล้วมันอาจจะเกิดการแลกเปลี่ยน
อืมอืม แตก
อ่า
อากาศ
เออ
อ่า
ได้น้อย
ครับพี่ใหม่
มันก็เลยแตก
แตก
ครับ
เขาเรียกมังคุดแก้วมังคุดแตกอะไรเงี้ย
อืมแตก
อ๋อเพราะฉะนั้นระยะในการใส่เราก็ควรจะรู้ด้วยว่าเราใส่ปุ๋ยฉีดยาหรือไม่
มันเกินไปแต่นี่เอา เรารู้ เรารู้เลยใส่ปุ๋ยอะไรแล้วก็ฉีดยาอะไรแบบนี้ต้อง
อ่าฮะ
แต่แต่แต่ปุ๋ยแล้วมันมีแคลเซียมอยู่มันก็ช่วย
รู้
อ่าครับใช่
ลด ลดปริมาณการแตกได้
ใช่นะครับเอาละครบถ้วนแล้วครับท่านผู้ชมครับขอบคุณคุณแม่มากเลยที่ร่วมรายการขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
มากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครๆก็รักพีดีปุ๋ยดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจ ผดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรม และวิชาการถึงบ้าน
ครับท่านผู้ชมครับจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับในเคสนี้สำหรับมังคุดของเรากับคุณแม่แล้วก็พี่ใหม่ของเราท่านเจ้าของร้านเห็นอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ยพีดีของเราก็เรียกว่าสูตรจริงๆเรามีเกือบจะครบทุกสูตรเลยในเรื่องของการดึงทั้งใบแล้วก็ดึงทั้งช่อแล้วก็ทำทั้งดอกด้วยนะครับก็เรียกว่าครบเลยพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ปลูกมังคุดแบบนี้หรือจะปลูกพืชอื่นๆก็แล้วแต่วันนี้สอบถามมายังรายการของเราได้สำหรับปุ๋ยของเราหลายท่านนะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของการที่สอบถามมายังปุ๋ยของเราว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะว่าอยากจะใช้สูตรนี้ปลูกนาข้าวอยู่นะปัจจุบันนี้ทำพืชอันนั้นอยู่อันนี้อยู่เนี่ยนะฮะสอบถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็อยากจะซื้อนะแต่จริงๆนะปุ๋ยของเราเนี่ยนะครับในเรื่องของการขนส่งค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราไม่เหมือนกับกลุ่มฮอร์โมนทั่วๆไปแต่ถ้าหากว่าสินค้าอีกตัวนึงที่จะส่งได้นะฮะก็สอบถามกันมาเยอะก็คือตัวมินเดย์นะฮะท่านผู้ชมครับมินเดย์สามารถส่งได้นะฮะทางไปรษณีย์ได้แต่ปุ๋ยส่งไม่ได้ท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรได้เบาลงก็คือการแนะนำร้านค้าเข้ามาตัววิ่งนะฮะที่วิ่งอยู่ด้านล่างผมนี้ก็คือเป็นตัววิ่งตัวแทนจัดจำหน่ายปุ๋ยพีดีแล้วก็ตัวมินเดย์ของเรานั่นเองท่านผู้ชมครับนะฮะก็ลองไปอ่านดูนะฮะลองเข้าหาอ่านดูก็แล้วกันนะฮะเวลารายการเราออกอากาศนะครับว่ามีร้านไหนที่ใกล้ๆบ้านท่านบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะตอบได้เร็วที่สุดนั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับคุณผู้ชมฮะด้านหน้าจอตลอดเวลาที่เราขึ้นกันอยู่สลับกันบ้างนะฮะก็โทรมาสอบถามกันก็แล้วกันว่ามีขายที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราก็จะตอบให้แล้วก็พยายามจะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่กันละกันคุณผู้ชมครับฝากไว้สำหรับสินค้าอีกตัวหนึ่งสอบถามกันมาเยอะเหมือนกันสำหรับมินเดย์ตอนนี้ก็เริ่มกว้างมากขึ้นแล้วครับตัวนี้สามารถฉีดพ่นกับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชไร่นาข้าวอ้อยมันสำปะหลังหรือมังคุดแบบนี้ก็สามารถฉีดพ่นได้เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งนะฮะพี่น้องเกษตรกรนั้นได้เอาไปใช้กันอย่างแน่นอนนั่นก็คือนะฮะสำคัญที่สุดก็คือรากฮะถ้าหากว่ารากดีรากสมบูรณ์พืชกินอาหารได้ดีกินปุ๋ยได้ดีก็ต้องมาจากทางรากแล้วครับท่านผู้ชมครับฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าของเรามินเดย์ครับท่านผู้ชมเอาละเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันละกันเราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดไหนนั้นแล้วเทปอะไรนั้นติดตามรับชมรายการของเราอย่างต่อเนื่องกันละกันท่านผู้ชมครับวันนี้ผมภัสกรลาไปแล้วสวัสดีครับ
ฟิลเลอร์แม่ปุ๋ยเคมีอย่างดีพืชสวนพืชไร่ใช้แล้วผลผลิตงอกงาม ข้าวอ้อยยางพาราไม้ประดับ